สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสัตว์ในตำนานจากป่าหิมพานต์ของไทยเรานี่เองเอ่อที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ว่าอาจจะยังไม่เคลียร์เรื่องรูปร่างหน้าตาเท่าไหร่ก็คือเมนราชครับ
ค่ะ เมนราชนี่ก็เป็นหนึ่งในสัตว์หิมพานต์ที่เอ่อมีการพูดถึงกันอยู่บ่อยๆนะคะ
ครับผม ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากพวกตำราเก่าๆที่เขาอธิบายลักษณะของเมนราชไว้นะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ สรุปแล้วหน้าตาจริง ๆ หรือตามตำนานเนี่ย เมนราชเป็นยังไงกันแน่
แล้วไอ้ความผสมผสานของสัตว์หลายชนิดในตัวเดียวนี่แหละครับ ที่ผมว่ามันแบบโหน่าทึ่งมาก
จริงค่ะ ค่ะ
ๆ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า จุดแรกเลยโครงสร้างหลักๆ ของตัวเมนราชลำตัวนี้เขาว่าเป็นสิงห์ใช่ไหมครับ คือสิงโตนั่นเอง
ใช่ค่ะ เป็นสิงห์ซึ่งแค่ลำตัวเป็นสิงห์นี่ก็เอ่อสื่อถึงพลังอำนาจความน่าเกรงขามแล้วนะคะ
นั่นสิครับ เหมือนเอาราชาแห่งสัตว์ป่ามาเป็นแกนหลักเลย
แต่ว่านะคะความน่าสนใจหรือจะเรียกว่าความซับซ้อนก็ได้ มันอยู่ที่ส่วนหัวค่ะ ที่เรียกว่าเหมอ
หัวเป็นเหมอ
ใช่ค่ะ คือคำว่าเหมอเนี่ยแหละที่ทำให้เอ่อมีการตีความหลากหลายมากในตำราแต่ละเล่ม
อ๋อ คือไม่ได้มีคำอธิบายเดียวตายตัวหรอครับ ว่าเหมอนี่คือหัวอะไร
ไม่เลยค่ะ ตรงนี้แหละที่น่าทึ่ง คือบางตำราก็บอกอย่างหนึ่ง อีกตำราก็บอกอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
แล้วที่ว่าต่างกันนี่มันต่างกันยังไงบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเหมือนจะมีสองแนวทางหลักๆ เลยนะคะ แนวทางแรกบางตำราจะบอกว่าหัวของเหมอราชเนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกับหงส์หรือบางทีก็บอกว่าคล้ายห่าน
หงส์หรือห่าน อือหือ ก็จะให้ความรู้สึกแบบสง่างามสูงศักดิ์อะไรแบบนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่านะคะก็มีอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าส่วนหัวเนี่ยไม่ใช่หงส์ไม่ใช่ห่าน แต่ดูคล้ายจระเข้เลย
โอ้โหจระเข้
ใช่ค่ะจระเข้
อันนี้คือแบบว่าคนละเรื่องกับหงส์เลยนะครับ จากสง่างามกลายเป็นดูดุดันน่ากลัวไปเลย
ถูกตั้งค่ะ คือภาพลักษณ์เนี่ยเปลี่ยนไปเลย ตามตำราที่อ้างอิงจริง
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าคนโบราณเขามองเหมืองราชได้หลายแบบมาก
ๆ ค่ะ แล้วความหลากหลายตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่มันสะท้อนอะไรบางอย่าง คือ การที่หัวอาจจะเป็นหงส์ห่านหรือจระเข้มันอาจจะพูดถึงแง่มุมของอำนาจที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ
ๆ อ๋อ หมายถึงว่าอำนาจอาจจะมีทั้งด้านที่ดูสง่างามกับด้านที่เอ่อดุดันน่าเกรงขามซ่อนอยู่อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
เป็นไปได้ค่ะ แล้วพอเรานึกถึงว่าเหมืองราชเนี่ยมาจากป่าหิมพานต์
ครับ ป่าในตำนาน
ค่ะ ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเหนือจินตนาการอยู่แล้ว การผสมผสานรูปลักษณ์ที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเหมืองราชเนี่ยไม่ใช่สัตว์ธรรมดาธรรมดาแน่นอน
ต้องมีพลังอำนาจบารมีอะไรบางอย่างที่เหนือกว่าปกติ
ใช่ค่ะ เชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องอำนาจ บารมี ความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามคติไทยเลยค่ะ การรวมเอาลักษณะเด่นของสัตว์ที่ทรงพลัง อย่างสิงโต หงส์หรือจระเข้ไว้ในร่างเดียว มันก็เป็นวิธีที่เอ่อตำนานชอบใช้เพื่อสื่อถึงความยิ่งใหญ่นะคะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าสรุปง่ายๆก็คือ เหมราตัวเป็นสิงห์หัวเป็นเหม ซึ่งไอเหมเนี่ยอาจจะคล้ายหงส์หรือคล้ายจระเข้ก็ได้ แล้วแต่ตำรา
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ก็ผูกโยงกับเรื่องของอำนาจบารมีในป่าหิมพานต์
ค่ะ และความไม่ตายตัวในการพรรณนาลักษณะหัวนี่แหละค่ะ คือประเด็นสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่เอ่อความผิดพลาดอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันเป็นการเปิดพื้นที่ให้ตีความได้หลายๆ มาก ๆ สะท้อนว่าตำนานมันมีชีวิต มันปรับเปลี่ยนได้ตามยุคสมัย ตามจินตนาการของผู้คน
อ๋อ เหมือนกับว่าตำนานมันไม่ได้หยุดนิ่ง แต่พัฒนาไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนี่ก็ทำให้เรื่องราวของเหมราชยังคงน่าสนใจอยู่เสมอไงคะ
ๆ ครับผม
สรุปอีกทีนะคะ เหมราชก็คือ สัตว์หิมพานต์ร่างกายเป็นสิงห์หัวเป็นเหม ที่อาจจะคล้ายหงส์ห่านหรือจระเข้สัญลักษณ์ของอำนาจบารมีตามความเชื่อ
ครับ พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าทำไมตำนานโบราณถึงชอบสร้างสัตว์ลักษณะผสมแบบนี้เยอะจังเลย
อืม นั่นสิคะ
การเอาสิงเจ้าป่ามารวมกับหงส์ที่ดูสง่างาม หรือจระเข้ที่แบบดูมีพลังอำนาจในนามเนี่ย มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจที่มันซับซ้อนหรือเปล่าครับ
น่าคิดนะคะ
หรือว่ามันอาจจะแค่สะท้อนความแบบว่าพิสดารความอุดมสมบูรณ์ ความลึกลับของป่าหิมพานต์ในจินตนาการของคนสมัยก่อนก็ได้
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
นะครับ ก็นับเป็นคำถามที่เอ่อน่าสนใจ ชวนให้เราเก็บไปขบคิดกันต่อได้นะครับสำหรับเรื่องราวของเมราชในวันนี้